Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Kritika ก็เป็นเกมมือถือนั่นเอง วันนี้นะครับผมก็จะมาลองปั้นตัวละครนะครับ Wandering Master นะฮะ ก็เป็นตัวละครผู้ชายนักเวทนั่นเอง ก็โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะฮะทำ quest เบิกพลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะเบิกพลังตัวละคร ก็ภารกิจผมทำไปครบหมดแล้ว ที่เหลือก็คือกดตรงนี้เลยนะ เบิกพลังตัวละคร ฟิง เรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา up skill กันก่อนดีกว่า ไหนๆก็เบิกพลังแล้ว skill ที่ใช้นี่ก็จะเป็นเวทล้วนเลยนะฮะไม่ได้ mix ไม่ได้ผสมกายภาพมา เอาเป็น เอ้ย อันนี้ก็เบิกพลังได้แล้ว งั้นเบิกพลังอันนี้ก่อนแล้วกัน ปื้บเรียบร้อย มันน่าจะได้แค่3 skill นะเบิกอันนี้ไปด้วย ยังไงเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็ต้องได้ใช้อยู่ดี เบิกไป งั้นก็ up เบิกพลังอันนี้ไปด้วยแล้วกันป้าบ โอ้โหไม่พอว่ะเดี๋ยวไปดูที่ร้านค้าก่อนร้านค้าน่าจะมีขายอยู่นะฮะหินเบิกพลัง โอเคแล้วก็อันนี้ก็เบิกพลังไปด้วยนะโจมตีธรรมดาเบิกพลัง up level up skill นี่ up level งั้นเพิ่มระยะเวลาในการโจมตีแล้วกัน อันนี้ก็ damage มันก็โอ้ยต่างกันเยอะเลยว่ะ อันนี้ทำให้มึนงงหมดสติ ผมเน้นเป็นเพิ่มระยะเวลาแล้วกันนะฮะแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะผมเพิ่มระยะเวลาทั้งหมดเลยโอเค อันนี้ up เวล ป้าบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุกกาบาตกันก่อนนะครับอุกกาบาตถ้าเราเบิกพลังแล้วนะเราจะใส่ อุกกาบาตได้อีกช่องหนึ่งนั่นเอง ใส่เป็นอันนี้ก็ได้มั้งเนี่ย ความเสียหายเพิ่มเติมอัตราการคริแล้วก็ความเสียหายลดลง วู้เพิ่มมาเยอะเลย โอเคเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดอุกกาบาตสักหน่อยหนึ่งแล้วกันพัฒนา นี่ไงได้ละ10 ล้าน ป้าบ ความเสียหายทั้งหมดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ขุมทรัพย์กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาวุธของเรานะ ตอนนี้ อาวุธของผมนะยังเป็นขั้นเทพ ไม่ใช่เทพดิ เป็นตำนานอยู่นะฮะ ผมต้องเปิดให้ได้อาวุธของตัวเองนะครับ จะได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้นะฮะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ยได้อาวุธของตัวเองละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูกระเป๋ากันก่อน นี่นะฮะ เราได้อาวุธของตัวเองมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปสืบทอด เราจะสืบทอดได้หรือเปล่าเนี่ย ไปที่เพิ่มระดับก่อนแล้วกัน เราสืบทอดได้ไหม สืบทอด โอเค โอ้โห <laughs> ใช้วัตถุสืบทอดนะฮะ เรามีไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะสืบทอดแบบ ใช้เป็นกระหลัดแล้วกัน เพราะว่ามันใช้วัตถุสืบทอดนะ แค่15เอง ไป ปั๊บ โอ้ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เพิ่มระดับ โอ้โห มันไม่มีอีเวนต์เพิ่มระดับว่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยเพิ่มระดับวันหลังแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเรามาเพิ่มระดับอุปกรณ์ทั่วไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็บวก10ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่อาวุธกันก่อน ภาพเรียบร้อยนะฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหากิวกันก่อนนะฮะ มีกิวสาธารณะให้เราเข้าหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะตัวเลือก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้านะฮะ กิวคนนี้ดูนะฮะ เขาบอกว่าไทยแลนด์อะ <laughs> เราเข้าไปดิ ตัวนี้มี 64 คน ป้าบ ขอสิงด้วยคนนะครับ นะฮะ โอ้โห CP ขึ้นเยอะมาก กดเข้าร่วมไป เดี๋ยวเราไป สลักอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะฮะ ถ้าเราใช้เป็นของนะฮะ มันจะใช้เงินประมาณกี่ล้านเนี่ย 15 ล้านนะครับ ไป <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยฟาร์มทีหลังแล้วกัน ลาพิส300 สลัก โอ้โห ได้สีฟ้าว่ะ สีฟ้าซึ่งไม่โอ สีเขียว <laughs> หนักกว่าเดิมอีก อ่ะ สีเขียวไปก่อนก็ได้ โอเค มันเปลี่ยนได้นะฮะ จะบอกยังไงดี ไม่ค่อยมีดวงเลย อันนี้ขนาดใช้กระหลัดเปิดนะเนี่ย อ่ะ เปิดอีกอันนึงสิ ป้าบ เฮ้ย สีขาว เป็นคิติคอลนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลัง แล้วก็เราต้องไปที่อัญมณี หน้าหลักอุปกรณ์นะฮะ มาแล้ว อันนี้เป็น จำ skill ไม่ได้ด้วยนะ น่าจะได้ใช้ไหมพวกเนี้ย อ่ะ สวมใส่ไปก่อนแล้วกัน ใส่ skill ไป ป๊าบ Tapper ได้ใช้ Tripper ทิปเปอร์ ทิปเปอร์ โอเค ใส่ไป อีกอันหนึ่งผมจะใส่เป็นระยะ buff หรืออะไรดี เอ้ย มันได้เป็นระยะ buff มาว่ะ 2 วิเหรอ 2 วิเหรอ อ่ะ เอาเท่าที่มีแล้วก่อน เอาเท่าที่มีใส่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพิ่มระยะ buff อีก 2 วินะฮะ อัญมณีนี่เราใส่ อันนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ บวก 20% ที่เหลือมันเป็นสีเขียวนะ สีเขียวก็ใส่ไปบ้างก็ได้ มันเป็นป้องกัน เราจะไม่มี damage เลยนะเนี่ย <laughs> เราจะไม่มี damage เลยนะเนี่ย ใส่ไปก่อนไม่เป็นไร แล้วก็ใส่บวก8ไป ใส่อัตราการ cri นะฮะ เรียบร้อย ก็ไม่แย่นะ ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวอาจจะต้องไปเปลี่ยนนะ เปลี่ยนกรอบ เดี๋ยวเราไปลงนะฮะ stage กันก่อนนะครับ มาเลย ไหวแน่นอนตอนเนี้ย ระดับนรกนี่ เราแทบจะไม่ได้ฟาร์มเลยนะ เดี๋ยวนะ แผนที่โลก เราน่าจะไหวแล้วแหละนรกเนี่ย ระดับนรกนะฮะ ไหวแหละ <laughs> CP เราเกินแล้ว เริ่ม เรียบร้อย คือ skill มันสวยมากเลยนะ โอ้ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเล่นเวทสักเท่าไหร่นะ ป้าบ ไปเลยโอ้ลุงดำ เจอบอสแล้ว ปึ้ง เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ฝ่าฟันกันก่อนนะฮะ ฝ่าฟันแล้วก็ไปที่เคลียร์กองทัพ monster ก่อนแล้วกัน เคลียร์กองทัพ monster ตอนนี้นะฮะผม จะมาฟาร์มตรง AVG ซะส่วนใหญ่นะฮะ เดี๋ยวดูดิ แล้วนี่เป็น skill ต่อเนื่องนะฮะเนี่ยนะมันสามารถรวบมอนได้ไกลแล้วก็ได้นานด้วยนั่นเอง skill จะโจมตีได้นานขึ้น เฮ้ย ค้างอย่าง <laughs> ตกใจ แล้วเพิ่มระยะเวลา buff ด้วยนะ เพราะว่าเราใส่ โอปอนะ เพิ่มระยะเวลา buff 2 วิ <laughs> 2 วิก็นานอยู่นะ ถ้าทำ damage ต่อเนื่องได้เนี่ย
Tell my teacher
เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ มอนท้ายๆแบบตีแทบไม่เข้าเลยอะ โอเค เอาได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปก็ไป World Boss กันก่อนนะฮะ World Boss บอสตัวนี้เหรอ ไป ลอง test ดู เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่อง ใช้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง battle กันก่อนนะฮะ Battle Royale น้องแมว เราเท่าไหร่1,800,000นี่สะท้อนความเสียหายเราไหวเปล่าวะ เฮ้ย แต่มันมี quest ให้เราเบิกพลังนะฮะ quest เบิกพลังให้ตีน้องแมว อ่ะ ตีน้องแมวก่อน ไหวปะเนี่ย อุ้ย นี่มันชุดอีแคลร์ไม่ใช่หรอ อวตารของอีแคลร์นะเนี่ย <laughs> ดูจากทรงผมแล้ว นี่มันทรงอีแคลร์นี่หว่า เรียบร้อยนะฮะ ทำ quest เบิกพลังไปในตัวเลย ชิง คุณกินชัดๆ <laughs> ไงก็คุณกินอ่ะ โอเค โอ้โหนี่เบิกพลัง extreme ไปแล้ว ไหวปะเนี่ย 2,300,000 น่าจะไม่ไหว <laughs> เอ้ย คนนี้ก็มี quest นี่ อ่ะ เดี๋ยวไปตีคนนี้ก่อน เฮ้ย ทำไมเลือดเราไม่เต็มอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเลือดเราไม่เต็ม บั๊กปะเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะฮะ quest ผ่าน ถือว่าทำ quest นะฮะ เบิกพลังไปในตัว เคลียร์ทั้งหมด เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวไปดู skill กันก่อนดีกว่า จริงๆนะ skill นะฮะ ควรจะเบิก skill EX ไปด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มันต้องใช้อีก100ว่ะ อีก100เราต้องไปซื้อเอาก็ได้ หรือว่าเราจะทำ quest เบิกพลังนะฮะ เพื่อเก็บ นะฮะ เก็บหินเบิกพลังไปเรื่อยๆก็ได้ อ่ะ ยังอีกไกล ยังอีกยาวไกล อันนี้อัพเวล โอเค ประมาณนี้ เราไปดูอุกกาบาตอีกทีก่อนแล้วกันนะฮะ อุกกาบาตนี่ถ้า ใครอยากจะเล่นเวทแบบแรงๆเลยนะฮะ แนะนำว่าเป็นโจมตีเวทไปเลยก็ได้นะครับ ความเสียหายเพิ่มเติม ความเสียหายเพิ่มเติมก็ได้นะ แต่ว่าไออุกกาบาต ที่เหลือของเราเนี่ย ก็ต้องมี option อุกกาบาตที่มีเสียหายเพิ่มเติมด้วยนั่นเอง แต่นี่ผมเน้นเป็นการ เพิ่มนะฮะ ความสามารถทั้งหมด ของอุกกาบาต โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ค่าสถานะของตัวละครของเรานะก็มาลองปั้นดูนะฮะ ของของเราอาจจะยังไม่ full นะฮะ option ยังอาจจะยังไม่เต็มนะเพราะว่าของเราไม่มีนั่นเอง ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็การสลักของเรานะ แล้วก็การตีบวกของเราก็ ยังไม่สุดนะครับ การสลักของเรานี่เราจะต้องเน้นเป็น cri หรือไม่ก็โจมตีไปเลยนะฮะ เราจะเน้น damage เป็นหลักเลย เพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็ การป้องกันสูงอยู่ <laughs> เพราะว่าเราไปเน้นการป้องกันในส่วนของอุกกาบาตนะฮะ โอเคครับผมก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจตัวละครตัวนี้นะก็ลองปั้นมาดูก็ได้นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ